พลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนำกำลังเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดบชก.เปิดปฏิบัติการกวาดล้างลานวัดนำกำลังเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายกว่า สองร้อย จุด เพื่อตรวจสอบจับกุมผู้ต้องหาคดีต่างๆ ที่หลบหนีมาบวชอาศัยผ้าเหลืองซ่อนตัวตามวัดต่างๆทั่วประเทศ สำหรับผู้ต้องหาที่เป็นเป้าหมายของปฏิบัติการนี้มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ราย แบ่งเป็นผู้ต้องหาที่ยังมีสถานะเป็นพระ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ราย ในจำนวนนี้พบว่ามีพระตำแหน่งสูงระดับเจ้าอาวาส ส่วนผู้ต้องหาที่เคยเป็นพระแต่สึกไปแล้วมีจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ราย ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเข้าดำเนินการตรวจสอบและจับกุม เบื้องต้นพบว่าปฏิบัติการดังกล่าวสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหารายหนึ่งทราบชื่อคือนายสุรัตน์อายุ สี่สิบห้า ปี หรือพระสุรัตน์ พระลูกวัดรายหนึ่งของวัดหวานบุญ ตำบลคลองหก อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ขณะออกบิณฑบาต ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ ในคดีร่วมกันมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ เพื่อฟอกเงินเกี่ยวกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ก่อนจะพาตัวมาทำการสึกที่วัดหวานบุญ จากการตรวจสอบประวัติทราบว่านายสุรัตน์เดิมทีเป็นบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน หรือกลุ่มคนชาติพันธุ์ทางภาคเหนือ ก่อนจะมาบวชเป็นพระที่วัดแห่งนี้นานกว่า สิบ ปี ส่วนสาเหตุที่วันนี้เจ้าตัวต้องกลายมาเป็นผู้ต้องหา เนื่องจากมีการตรวจสอบพบบัญชีธนาคารของนายสุรัตน์ถูกนำไปใช้ในการรับโอนเงินค่ายาเสพติดของเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติ จากการสอบปากคำเบื้องต้นเจ้าตัวให้การภาคเศษอ้างว่าก่อนหน้านี้มีคนมาทำบุญที่วัดซึ่งเป็นคนกลุ่มชาติพันธุ์เช่นกัน และได้มาขอยืมบัญชีไป ซึ่งตนก็ไม่ทราบว่าจะนำไปใช้กระทำผิดกฎหมาย สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน